สวัสดีครับกลับมาพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้กันอีกเช่นเคยนะครับโดยเราไปเริ่มกันที่ ซูเปอร์คอมฟันธงจิ้งจอกสยามร่วงตกชั้นเก็บได้แค่ 26 แต้ม สถานการณ์ของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอยกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตอย่างแท้จริง โดยล่าสุดซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากออปตาผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติชื่อดังได้ออกมาทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกโดยได้ฟันธงว่า เลสเตอร์ซิตี้จะตกชั้นในฤดูกาลนี้ด้วยการจบอันดับที่ 19 ของตารางคะแนนและเก็บได้เพียง 26 คะแนนเท่านั้น ผลการทำนายดังกล่าวสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลเดอะฟ็อกเป็นอย่างมากเนื่องจาก 26 คะแนนถือว่าน้อยกว่าฤดูกาล 2022-2023 ที่พวกเขาตกชั้นไปแล้วถึง 10 คะแนน โดยออปต้ายังระบุอีกว่าโอกาสในการอยู่รอดของเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เหลือเพียง 8.5% เท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้ผลการทำนายจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะดูไม่สู้ดีนักแต่แฟนบอลจิ้งจอกสยามก็ยังคงหวังว่านักเตะจะสามารถงัดฟอร์มเก่งกลับมาสู้เพื่อความอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้ ไปต่อกันที่รุด ฟาน นิสเตลรอยและยาป สตัมอาจได้ร่วมงานกันที่จิ้งจอกสยาม รุด ฟาน นิสเตลรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้อาจได้ร่วมงานกับยาป สตัมอดีตปราการหลังพันแกร่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหลังเจ้าตัวเอ่ยปากพร้อมช่วยจิ้งจอกสยามหนีตกชั้นฟาน นิสเตลรอยเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้แทนสตีฟ คูเปอร์หลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการคุมทีมปีศาจแดงชั่วคราวแม้จะเริ่มต้นได้สวยงามด้วยการเก็บ4แต้มจาก2นัดแรกแต่หลังจากนั้นเลสเตอร์ซิตี้กลับพ่ายแพ้ในลีกถึง7นัดติดต่อกัน และชัยชนะเดียวที่พวกเขาทำได้ในช่วงหลังก็คือการถล่มควีนส์ปาร์คเรนเจอร์6-2 ในศึก FA คัพรอบ 3 จากผลงานในลีกดังกล่าวทำให้เลสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับ 19 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ 2 แต้มโดยเกมต่อไปพวกเขาต้องเจอกับงานหนักเมื่อต้องไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ ปัญหาใหญ่ของเลสเตอร์ฤดูกาลนี้ก็คือเกมรับพวกเขาเก็บคลีนชีทได้เพียงนัดเดียวและมักจะเสียประตูง่ายๆจากความผิดพลาดของผู้เล่น ล่าสุดยาป สตัมอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความต้องการที่จะช่วยเหลือฟาน นิสเตลรอยโดยเมื่อเขาถูกถามในรายการ VIA Play ว่าสนใจรับตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมเลสเตอร์หรือไม่ โดยยาป สตัมตอบอย่างไม่ลังเลว่าใช่ โดยยาป สตัมได้กล่าวว่าถ้ารุด ฟาน นิสเตลรอยโทรมาหาผม ผมก็พร้อมที่รับสายแน่นอน ปัจจุบันยาป สตัมวัย 52 ปีเขาเป็นผู้จัดการทีม DOS Kampen ในลีกรองของเนเธอร์แลนด์ และเขามีประสบการณ์การคุมทีมมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นเรดดิ้ง เฟเยนูร์ดและซินซินเนติ แม้ว่ายาป สตัมและฟาน นิสเตลรอยจะเคยร่วมงานกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงช่วงสั้นๆแต่ทั้งคู่ก็เคยเล่นร่วมกันในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และต่างเป็นกำลังสำคัญช่วยให้อัศวินสีส้มผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูโร 2004 การกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของคู่หูอดีตปีศาจแดงจะเกิดขึ้นหรือไม่ และจะช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้รอดพ้นจากการตกชั้นได้หรือไม่ แฟนๆบอลก็ต้องติดตามรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ไปต่อกันที่จิ้งจอกสอแววร่วง ฟานนิสเตลรอยไม่หวั่นเก้าอี้ร้อน ยัน NDD ไม่ขาย เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของรุด ฟานนิสเตลรอยกำลังตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตอย่างแท้จริง หลังพ่ายแพ้ในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 7 นัดติดต่อกัน หากจิ้งจอกสยามพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ จะกลายเป็นสถิติแพ้รวดมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร เทียบเท่ากับปี 2001 และสถานการณ์ในตารางคะแนนตอนนี้ก็ไม่สู้ดีนัก เลสเตอร์รั้งอันดับ 19 เหนือโซนตกชั้นเพียง 2 คะแนนเท่านั้น หลังจากแพ้ฟูแล่มมา 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยฟานนิสเตลรอยเข้ามารับตำแหน่งต่อจากสตีฟคูเปอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่พาทีมเก็บชัยชนะได้เพียง 2 นัดจาก 10 เกมแรกในทุกรายการ หนึ่งในชัยชนะคือเหนือควีนสปาร์คเรนเจอร์ 6-2 ในศึก FA คัพรอบ 3 อย่างไรก็ตามอดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยังคงยืนยันว่าไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง โดยฟานนิสเตลรอยได้กล่าวว่า ผมมุ่งมั่นที่จะพาทีมฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมกังวล ผมทำงานร่วมกับนักเตะทุกคนในทีมอย่างใกล้ชิด เพื่อดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมา ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ เราต้องเข้มแข็ง แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำงานหนักอดทนและมุ่งมั่น เรามีเป้าหมายเดียวกันและทุ่มเทเต็มที่ คุณจะเห็นได้จากสปิริตในสนาม ผมเห็นทีมที่มีจิตวิญญาณนักสู้ หากเรารักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ ผมเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้ นอกจากนี้ฟานนิสเตลรอยยังยืนยันว่าจะไม่ขายวินเฟรด เอ็นดีดีกองกลางตัวรับคนสำคัญให้กับโมนาโกในเดือนมกราคมนี้ แม้จะมีข่าวว่าทีมดังจากลีกเอิงให้ความสนใจก็ตาม ฟานนิสเตลรอยได้ตอบทันทีเมื่อถูกถามถึงอนาคตของเอ็นดีดีซึ่งกำลังจะหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง โดยฟานนิสเตลรอยได้กล่าวว่า แน่นอนว่าไม่ วินเฟรดเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมและสโมสร ผมดีใจที่เขากำลังจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง เรารู้ว่าเราขาดเขาไม่ได้ และเราก็ต้องการเขา วินเฟรดจะเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เขาคือจิ๊กซอว์สำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ ไปต่อกันที่ จิ้งจอกสยามปลดหนี้กว่า 124 ล้านปอนด์เสริมความแข็งแกร่งทางการเงิน เลสเตอร์ซิตี้ประกาศปลดหนี้สินก้อนโตกว่า 124 ล้านปอนด์หรือราวๆ 5,200 ล้านบาท ตอกย้ำความมั่นคงภายใต้การบริหารงานของคุณท็อป อัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา และบริษัทแม่ King Power สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ออกแถลงการยืนยันปลดหนี้สินจำนวนมหาศาล โดยคุณอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรและ King Power ได้ร่วมกันออกหุ้นใหม่ 2 ชุด เพื่อแปลงหนี้สินมูลค่า 124 ล้านปอนด์ให้เป็นทุน ซึ่งเป็นการเคลียร์หนี้ก้อนโตที่เกิดขึ้นจากการลงทุนพัฒนาสโมสรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 2 ปี หลังจากที่เมื่อปลายปี 2022 คุณท็อปและ King Power ได้แปลงหนี้เป็นทุนไปแล้วกว่า 194 ล้านปอนด์แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับสโมสรอย่างต่อเนื่อง แถลงการของสโมสรระบุว่าการปลดหนี้ครั้งนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับงบดุลของสโมสร ลดภาระดอกเบี้ย และทำให้สโมสรไม่ต้องพึ่งพาเงินกู้จากผู้ถือหุ้นรายอื่น โดยรวมแล้วครอบครัวศรีวัฒนประภาได้ทุ่มเงินลงทุนในเลสเตอร์ซิตี้ไปแล้วกว่า 420 ล้านปอนด์ ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการพัฒนาสโมสรอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตามแม้จะปลดหนี้ไปแล้วกว่า 124 ล้านปอนด์ แต่เลสเตอร์ซิตี้ยังคงมีหนี้สินคงค้างอยู่ โดยรายงานทางการเงินล่าสุดเดือนเมษายน 2024 ระบุว่า สโมสรมีหนี้สินรวม 179 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นหนี้สินจากแหล่งอื่นๆ นอกเหนือจาก King Power และคุณอัยวัฒน์ การปลดหนี้ครั้งนี้นับเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงทางการเงินของสโมสร และความมุ่งมั่นของผู้บริหารในการพัฒนาสโมสรสู่ความสำเร็จในระยะยาว ไปปิดท้ายกันที่ ข่าวดี NDD ใกล้คืนทัพจิ้งจอก แต่เฮอร์มันเซนยังไร้วี่แวว รุด ฟาน นิสเตลรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตความพร้อมของทีมก่อนบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในสุดสัปดาห์นี้ พร้อมเผยข่าวดีวินเฟรด เอ็นดีดีใกล้กลับมาลงสนาม หลังจากพักรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริง หลังเกมที่เสมอกับไบรตันไป2-2 เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เอ็นดีดีลงเล่นภายใต้การคุมทีมของฟานนิสเตลรอยเพียง 2 นัด ก่อนจะได้รับบาดเจ็บ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมาก โดยจิ้งจอกสยามพ่ายแพ้ 7 นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ เอ็นดีดี เดี้ยง อย่างไรก็ตามฟานนิสเตลรอยคาดหวังว่า เอ็นดีดี จะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในสัปดาห์หน้า โดยฟานนิสเตลรอยได้กล่าวว่า เอ็นดีดี ใกล้จะกลับมาแล้ว หวังว่าเขาจะกลับมาซ้อมกับทีมได้ในสัปดาห์หน้า แต่ในรายของแมตต์ เฮอร์มันเซนนายทวารมือหนึ่งยังไม่มีกำหนดกลับมาลงสนามที่แน่นอน แม้ฟานนิสเตลรอยจะเคยเปรยไว้ว่าอาจจะมีข่าวดีก่อนเกมกับสเปอร์ โดยฟานนิสเตลรอยได้กล่าวว่า เฮอร์มันเซนกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย เขาทำได้ดีแต่ยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะ ผมยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ หวังว่าสัปดาห์หน้าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้ นอกจากเฮอร์มันเซนและเอ็นดีดีแล้ว เลสเตอร์ยังคงไร้เงาของริคาโด เปเรล่าที่บาดเจ็บต้นขา และอับดุลฟาตาบูที่บาดเจ็บหัวเข่าที่ต้องพักยาว แต่ข่าวดีก็คือโวโยคูลิบาลีปาการหลังตัวใหม่พร้อมประเดิมสนามให้กับจิ้งจอกสยาม หลังย้ายมาจากปาม่าด้วยค่าตัว 3 ล้านปอนด์ โดยฟานนิสเตลรอยได้กล่าวทิ้งท้ายว่า คูลิบาลีเริ่มต้นสัปดาห์นี้ได้ดีมาก เขาซ้อมกับทีม ถ้าไม่มีปัญหาอะไร เขาจะได้ลงเล่นในวันอาทิตย์นี้ เราไปดูสถิติการพบกันของเลสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมสเปอร์ใน 8 นัดหลังสุดกันครับ โดยเริ่มกันที่วันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2020 สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 20 ธันวาคม ปี 2020 เลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2021 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-4 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 20 มกราคม ปี 2022 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-3 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2022 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 17 กันยายน ปี 2022 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 6-2 ในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2023 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 4-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก และนัดล่าสุดวันที่ 20 สิงหาคม ปี 2024 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก